สารคดีสัตว์โลกน่ารัก งูเป็นสัตว์เลื้อยคลานชนิดหนึ่ง แต่มันก็มีความสามารถเกินสัตว์เลื้อยคลานอื่นๆ งูพยายามจะกินไข่ไก่ มันเจาะทะลวงเข้าไปในคอกไข่ไก่ เจอไข่ไก่แม่ไก่ไม่อยู่ กินไข่ไก่ กลืนไข่ไก่เข้าไปในปาก ใช้ความพยายามสูงมาก กลืนไข่ไก่เข้าไปในท้อง กลืนเข้าไปเรื่อยๆ ทั้งๆที่มันยังหายใจไม่ได้ ไข่ไก่ฟองใหญ่มาก เข้าไปในท้องของงู ดูสิว่ามันจะกลืนกินเข้าไปได้หรือเปล่า ตอนนี้เข้าไปในเต็มปากมันแล้ว รู้สึกว่างูจะหายใจไม่ออก ดูสิครับท่านผู้ชม เป็นจังไงบ้างครับ ตอนนี้มันรู้สึกว่ามันกลืนเข้าไป พยายามกลืนเข้าไป แต่และแล้ว งูตัวนี้ก็รู้สึกว่าไม่ไหว กลืนเข้าไปไม่ได้ มันก็เลยคายไข่ไก่ออกมาจากปาก คายไข่ไก่ออกมาจากท้อง ค่อยๆขยี้ ค่อยๆรีด รีด รีด ถอยออกมา ถอยออกมา จากปากของเจ้างู ไข่ไก่ได้แตก งูก็ได้เลื้อยหายไป